ตาเรามีไว้ดู หูเรามีไว้ฟัง คุณครูท่านสอนท่านสั่งต้องตั้งใจฟังต้องตั้งใจดู สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆห้องทับทิมที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้ครูระดาจะมาบอกกับเด็กๆว่า อวัยวะต่างๆของเด็กๆมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ซึ่งเมื่อวานเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วใช่ไหมคะลูกว่ามีอะไรในตัวหนูบ้าง มองเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีอะไรในตัวหนูบ้าง วันนี้นะครูระดาจะมาบอกกับเด็กๆนะ ว่า อวัยวะต่างๆมีหน้าที่ทำอะไร มองเห็นไหมคะลูก เห็นไหมคะ ตามีไว้ดูนั่นเอง เหมือนที่เด็กๆกำลังนั่งดูครูระดาอยู่ตอนนี้เลย เห็นไหมคะ ใช่แล้วตาเราก็จะมีสองข้าง มีข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวาด้วย ต่อไปนะ ก็จะเป็น หู เห็นไหมคะ หูมีไว้ทำอะไรนะ มีไว้ฟังเสียงนั่นเอง หูก็จะมีสองข้างเลย เด็กๆได้ยินเสียงครูระดาไหมคะ ถ้าได้ยินแสดงว่าเด็กๆกำลังฟังอยู่ ต่อไปนะ ก็จะมีจมูก เห็นไหมคะ จมูกมีไว้หายใจ เห็นไหมคะลูก มีไว้หายใจ มีไว้ดมกลิ่น เห็นไหมคะ ใช่แล้วคุณระดาก็จะบอกกับเด็กๆว่ามือของเราก็จะมีสองข้างเลย เอาไว้หยิบจับสิ่งของนั่นเอง เห็นไหมคะ เหมือนมือเด็กๆเลยใช่ไหมคะลูก ใช่แล้วค่ะ แล้วก็จะมีเท้าด้วย เท้าก็จะเอาไว้เดินหรือไว้วิ่งนะคะ คุณระดาก็จะมาฝากกับเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เจอกับคุณระดาในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย